ตอนนี้เราเปิดให้ชิมฟรีใครที่ยังไม่ได้ชิมฟรีจ้า
ครับพี่ชายสุดหล่อเรากำลังเดินเอ่ออาจจะเดินแจกให้ชิมฟรีนะครับ
ตอนแรกก็สิบอกว่าเลื่อนเป็นบุญกิจกรรม
ครับ กินยูบูนเออ
แต่ว่าตอนนี้ว่าท่านแล้วเพิ่นได้นั่งแล้วเพิ่นว่าลูกว่าได้แล้วตอนนี้นะคะ
ครับ พี่น้องต้องไปนี่พี่น้องฟังสโลกจำเอา
อีกสักครู่เราแจกแน่นอนแล้วก็อีกหนึ่งเพื่อการสนับสนุนนะคะแล้ว
แม่นครับ
เจ้า โอ ที Energy Drink นะคะหนึ่งเลยหลายคนสิบอกว่าเครื่องดื่มชูกำลังโอทีดีมีส่วนผสมของแอลกอฮอล์บอ
ไม่มีเป็นเด็ดขาด
ไม่มีถ้าเราไม่ผสมเอง
แม่นต้องผสมเอา
อ่ะมีส่วนผสมนั่นก็คือมีซิงค์มี L-Carnitine วิตามิน บี สารสกัดจากโสมขวดใหญ่แค่สิบบาทดื่มแล้วเป็นยังไงดื่มแล้วสดชื่นดื่มแล้วดีต่อร่างกาย
ใช่ครับ ครับผม กระปี้กระเป๋าด้วย
ใครที่รู้สึกเหน็ดเหนื่อยรู้สึกเหนื่อยล้าอยากเติมความสดชื่นให้กับร่างกายต้องเครื่องดื่มชูกำลังโอทีแต่ว่านี่หนองไม่เด้
นอกไหมอะไรครับ
คุณแม่มักกินกาแฟบ่ค่ะ มักบ่อ่ะเครื่องดื่มชูกำลังโอทีของเรามีน้องใหม่ฝาเขียวนี่ฝาเขียวเป็นสูตรกาแฟนะคะไม่ใช่เป็นเครื่องดื่มชูกำลังแล้วก็มีส่วนผสมของกาแฟนะเป็นกลิ่นของกาแฟดื่มแล้วสดชื่น
น้องใหม่ ครับ เป็นแค่กลิ่นของกาแฟ
ดื่มแล้วมีความสดชื่นแน่นอนนะคะเป็นกาแฟโรบัสต้าใครสนใจวันนี้เราจัดโปรโมชั่นพิเศษแถมไปเลยหนึ่งแพ็คไงแถมฟรีอีกสองขวด
ใช่ครับ โอ้โห
ในราคาเพียงแค่หนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองครับ
ถูกต้องใครสนใจเรียกทีมงานได้เลย
ถึงที่สุด
ถือได้
กลิ่นอะไรนะครับ
ฮะ
กลิ่นอะไรนะ
กินกาแฟโรบัสต้า
โรบัสต้า
ดื่มแล้วดีต่อกับสุขภาพมีวิตามินบีบำรุงสายตาบำรุงกล้ามเนื้อมีทอรีนด้วยช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อด้วยแล้วก็บำรุงกล้ามเนื้อให้แข็งแรงนะคะใครที่รู้สึกเหน็ดเหนื่อยรู้สึกเหนื่อยล้าแล้วก็อยากดื่มกาแฟด้วยดื่มเครื่องดื่มชูกำลังไปพร้อมเครื่องดื่มชูกำลังโอทีฟ้าเขียวตอบโจทย์ท่านแน่นอนเอาไปนี้เขาสิแจก
ครับผม ใช่ครับ ครับ ครับ เอาเล่นเกมแล้วป่ะนี่
เล่นแล้ว
โอ้ยเตือนเต้นเด้พี่น้องครับฟังดีๆเด้อ
ผู้ใดเต้นมั่นที่สุด
เอาคุณแม่ครับเย่ๆสุขคนครับฟังดีๆเด้อ
เราจะแจกเสื้อมูลค่าสองร้อยเก้าสิบห้าบาทเดี๋ยวอัน
เสื้อสวมโอทีของเรานะครับ
ใช่ค่ะปกติบ่ได้แจก
เพียมครับ
เขาสิแจกแค่ที่งาน
เพียมครับพี่น้องฟังไปแล้วเมื่อกี้นี่นะครับว่ากาแฟของเฮามีอย่างเนี้ยจังไหนเนี่ยได้ยินเบิร์ดแล้วเบิร์ดตั้งใจฟังอยู่นะครับเสื้อสองตัวของเราราคาที่ตัวละสองร้อยเก้าสิบห้าบาท
ถูกต้องค่ะ
ใช่ครับ
ฟ้าสีหยัง
ฝาสีเขียวครับ
ยางมาตอบด้านหน้าเวที
เออ
ผู้ใดมาก่อนมีสิทธิ์ก่อนโตเดียวเด้อแจกโตเดียวก่อน
เอา ถามแล้วไปเอาเอาเอาหลายคน
จ้า
เอาแถวไป
คุณแม่เสือเขียว
เอาคุณมาก่อนต่อแถวก่อน เออมันคำถามมดเหลวด้วยนี่
จ้าฟ้ายังจ้า โอ้เปล่า
เออ ฝาก
เอา